สวัสดีครับ วันนี้มาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆถามมาว่าถ้าเป็นนูบักนะครับนูบักที่อยู่ใน 2002RA อย่างเงี้ยนะครับ หนังนูบักนะครับ มันใช้การทำความสะอาดแบบหนังกลับทั่วไปได้ไหมคำตอบก็คือได้และไม่ได้นะครับ ก็คือตัวที่แปรงที่จะใช้กับนูบักนะครับ แนะนำว่าขั้นแรกที่จะเอาฝุ่นออกก็จะต้องเป็นแปรงขนหมูอย่างนี้ก่อนนะครับ ปัดได้หมดทั้งตัวนะครับ ไม่มีผลที่ทำลายหนังนะ แล้วก็แปรงที่จะทำให้มันมันนะครับ มันทำให้มันขึ้นมันนะครับ ก็จะเป็นแปรงขนม้าเนาะนะครับ หนังนูบักเนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันจะเป็นหนังที่มีความนิ่มๆนะครับ นิ่มกว่าหนังปกตินะครับ หนังเรียบปกติแล้วก็ไม่มีขนนะ มันไม่มีขนหนังเหมือนหนังกลับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถใช้แปรงหนังกลับแบบนี้นะครับ ที่มันมีทองเหลืองอยู่ข้างในนะ ไปขัดไปปัดเจ้านูบักได้ ผมจะยกตัวอย่าง อันนี้ก็คือตัวนูบักนะครับ ที่ผมถอดออก จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยมันจะเป็นมีความเรียบอยู่หน่อยนะครับ ทีนี้ถ้าเอาแปรงพวกนี้ไปแปรงนะครับ มันจะเสียเลย ก็คือมันจะเกิดขุยขึ้นมาเลยนี่มองเห็นไหม เพราะฉะนั้นใช้แปรงพวกนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ โอเค ก็คงตอบคำถามเพื่อนๆครับ